Three, two, one.
เดี๋ยวมานี่เร็วเดี๋ยวน้อง น้องมานี่นะ
คนละ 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 คือมันจะมีลูกมันสามตัว ตอนนี้มันมันพยายามเข้าไปหาลูกมันไม่ได้ก็คืออยู่ในป่า ถ้าเข้าไปหาลูกมันได้มันจะนิ่งน่าจะนิ่งนะครับ ก็ ก็มาลบอยู่เนี่ยเพราะว่าถ้าผมมีคนเนี่ยมันจะเดินออกถนน มันจะเดินออกมาเอาหันถ้าปุ๊บมันจะได้จับง่ายหน่อย
ไม่ใช่
หลายคน ครบเสร็จครับเราขอนั่ง พี่เตรียมอุปกรณ์ตรงนี้ก่อนนะ
ไปไปจับเลยอยู่ตรงไหนพูดอ่ะนุ่น
ตอนแรกเราติดต่อเพื่อนที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไว้ว่าเราจะไปเรียนเด้อเพื่อนบอกว่า มีไปเรียนไหมแต่ก็มีนู่นเพื่อน เราก็เลยตามมาเอง
โดนแน่นะมันเป็นสายบอย
คนอื่นไม่ต้องเข้าไปนะคะ เตรียมกั้นถนนได้เลย
ไม่ป่ามันกว้างเปล่า
นี่ไงสวนสวนป่านี้
ตอนเข้าบ้านลุงก็เลย
เข้าบ้านเนี่ยมันออกมาได้อ่ะ
บอบอบอคนยิงอยู่ไหนเอาคนยิงเอาคนยิง
หลงป่าอยู่ข้างใน
เพราะก็มีวิธีคือ ไอ้สำนักงานเนี่ยผมอาหารมันประจำ
เจอนี่เราเจอประมาณกี่โมงคะ
ตอนที่โดนลูกดอกยิงนะเจ้า คือเวลาตีแน่นอนคือเห็นคือหกโมงเจ้าแล้วเขาแจ้งเรื่องไป ไปถึงสทปินสทปินกระโพด
อืม อืม
เปิ้นก็มาลงพื้นที่กันเลย
เจ้า
จับน้องยากเพราะตะคืนไม่เป็นกลางคืนเนาะยากในการตามหาแต่ก็เจอตัวน้องแล้วแต่น้องเดินเข้าป่าบ่ยอมให้จับเลย
อ๋อ คือปกติหมาตัวนี้นี่เป็นหมาหมาของไผเจ้า
บ่มีเจ้าของเจ้าเป็นหมาจรเขานอนอยู่โรงรถข้างบ้านหลังใหญ่เนี่ยเจ้า
อืม
แต่ก็บ่น่าไปยิงเปิ้นเจ้านั่นเนาะ
แต่ อืม
อาจจะเปิ้นอาจจะหายเพราะเปิ้นหิวเปิ้นมีลูกน้อยอยู่สามตัว
อืม
เลี้ยงลูก
มาอยู่นี่เมินหรือยังเจ้า
มาอยู่นี่ โอ้หลายเดือนแล้วนะเจ้าประมาณสี่ห้าเดือนเหมือนกันนะ
อืมล่าสุดที่เจ้าที่เขาหันนี่ก็คือเปิ้นยังเดินเตะๆอยู่นี่เจ้า
ใช่เจ้ายังถ่ายคลิปไว้อยู่เลยแต่เจ้าคือเจ้าเจ้าเลยแปดโมงเจ็ดโมง
อืม อืม
เดินแบบชิลมากเลย
อืม ถ่ายคลิปไว้
เจ้าถ่ายคลิปไว้ เข้าใกล้เลย
อ๋อเปิ้นบอกให้เข้าใกล้เลยมาปกติเปิ้นกินข้าวอย่างที่ไหน
ใจเจ้า เปิ้นกินข้าวเนี่ยที่ส่วนมากเขาจะกินข้าวอยู่หลังบ้านที่เขาทอดแคบหมูเลยเจ้า
อืม ก็มีคนใจบุญ
คนใจบุญเขาก็จะเอาฮื้อใจ
อืม
บางครั้งก็มากินข้าวในบ้าน ร้านของชำนี่ของเจ้าเปิ้นก็
อืม
แบ่งฮื้อลูกกินด้วยกันนั่นน่ะ
อ๋อ ก็คือบ่มีเจ้าของ
เจ้า
โอ้แล้วมันบ่ใช่หมาหมาเนี่ยหมาตั้งโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนของคนตาบอดเนี่ย
อืม
หมา
ประจำครับ
ฮะ
อยู่นี่ประจำเลย
มันเพิ่งหันปีนี้ครับ
อ๋อ
อืม เออโอ้ยสันดานมันบ่ดี แหมน้อยเขาอย่างยิงมันอย่างนั้นน่ะแต่นะ
แม่นครับสมควรทั้งหญิงไงเนาะ
ด่ามันเถอะ
เนาะ
แต่เด้อ ลุงมีตัวนี่เลี้ยงคนเดียวนี่สิบแปดปีแล้วนะเคียวเคียวหมูเมีย
อืม
แม่เจ้ามันต้อง มันจะมาหลายสี่ห้าตัว มันจะมาอืม
อืม ลุงคะเราในฐานะที่เราเลี้ยงสัตว์เรารู้สึกยังไงคะกับ
โอ้เสียใจกับเขาจับมันบ่ได้ลูก
อืม
จับมันบ่ได้แต่กะ นี่ดูมัน หมามันก็มีชีวิตแต่ มันหู้กำนะลูกแต่ว่ามันปากบ่ได้บ่ได้
อืม
จริงๆ เนี่ยของโรงเรียนนี่
ในกรณีที่เราค้นหาน้องหมาตอนนี้ติดปัญหาอะไรคะช่วยเหลือ
ตอนนี้คือว่าหมา ตื่นตัวแล้วก็ทำให้หลบหนีเข้าป่า ที่ยากก็คือตอนนี้ป่ามันกว้างแล้วก็หมา มันเป็นหมาในพื้นที่ที่รู้ทางเข้าทางออก แล้วก็คนก็จะวิ่งล้อมแต่ว่ามันจะวิ่งออกในทางที่ คนไม่สามารถผ่านไปได้ครับ
ตอนนี้เรา
เข้าเข้าไปยิง ยาสลบไม่ได้ครับ
ตอนนี้เราได้วางแผนยังไงบ้างคะจากนี้
ก็เดี๋ยวจะถอนไปที่เดิมนะครับแล้วก็ให้ ทาง สำนักงานป่าไม้ที่เขาเคยให้อาหาร ก็จะเอายาสลบวางอีกจุดหนึ่งแล้วก็พร้อมอาหาร เผื่อว่าน้องจะเดินมาทานแล้วก็ แล้วก็ได้ได้รับยาสลบไปแต่ว่าอีกจุดหนึ่งก็คือจะไปอยู่ที่ทางออกอีกทางหนึ่งซึ่งจะมี ลูกดอกยาสลบอยู่ครับ
ตอนนี้เราได้ดำเนินการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ได้ออกตามหานะครับแล้วก็ เตรียมลูกดอกยาสลบที่จากมูลที่ อุตรดิตถ์สงเคราะห์มาช่วยแล้วก็มีของทางทีมกู้ภัยเด่นชัย แล้วก็ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดมาช่วยครับ